เดินทางไปอีกแล้วพี่น้องป่องไป <c oughs> สบายดีพี่น้องทักทายสบ,บายดีพี่น้องเบิรสุดทุกคน,ขขนอินนี้ตอนนับพี่น้องเก้าสู่สองบาทกำไ้เนาะช่วงนี้ก็มาลำมะกอยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยมันก็วิวกะตกแม่นเนาะเ่า ถอดจิตถอดใจในะหนึงๆนะทุกคนอ่าก็คือมือนี่มือนี่ป้าทาไวส้สีไปตู่ไปงานดองทุกคนวัอน,นี้ทำไวส้สีไปงานดองเนาะซึ่งเป็นงานดองของหมู่ทาไว้เนาะทุกคนเนาะซึ่งหมอกนะ มาอยู่นํำขําไร่ตั้งแต่เน้นหน่อยคนนะอยู่น้ำขอบพวรข้าไรนะเพราะว่าขอบพวรข้าวไร่เป็นอาจารย์ซ้อนเนาะแต่หมอ,อกกับหมอ,อก,ก็มาอยู่นำ้ำแต่บ้านหมอหันบ้านใกล้นะแต่มาอยู่น้ำกันนะครับแพงกันเนาะมื่นนี้ก็เป็นมื่นที่ว่ามื่อสั้นวันดีเนาะที่ว่าหมอเอามีน,ะนกดเอากระชีไปบวมเินดีนะหมอมามาอยู่น้ำกับแต่เฮียนหม้อหนึ่งจนหอนหม้อเจ็ดเนาะทุกคนเนาะจนจบ พอดีมือนีเนาะมอเอาเมีย่ะยกวิชาชีพทางแน่มอกันแต่ว่าบริเวณแยกนอกทุกคนคือเขมไม้นี่แหละเดี๋ยวเราไปเบิ่งงานแต่งฝั่งลาวโดยคนเดินสิเป็นยังไงเนาะซึ่งกับงานแต่งน,น้อยเนาะแต่ว่าอยู่บ้านนอ,นอกทุกคนงานแต่งอยู่บ้านนอกอะไรนใชเปลาแล้วกันอันนี้ก็งานอียังอันนี้คือว่ารถไล,ล่แต่ละงานขึ้นเฮือนเอนาะอ,อันนี้นเนาะงานขึ้นเฮือน แหว่ยู่นี่ก่อนว่าอย่งไปยายสลีกเยังแต,งต่งโตอยู่เนาะตอนนี้เอา,าไปครับอ่าแม่ครับบุกกี้เนาะแม่กับบุกกี้ไป่พอเราไปไดี๋ยวไป่เนาะพอเราประมวลนะดูว่าเรา,รนนเ,ราเราเป็นไขนไ่เนาะเขเรยว่าเราประกอบด้อนเดี๋ยวเอาไป mấy mình nó huyền hàm mình binh đà sài bất ngờ kìa mìa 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 ไปไปยูหานทำไมแล้วเราบออะไรเจาไป่งอีองเลยโอ้โหงคได้เลยสกีแขกบันน้ครับเิร์นี่แขกวัน้รับเิรแขกวี้รัเิร์นเขากน่าจะลืมมันนะน่ ไฟไปออกมาออกมาบอกบักคู่กับแม่มาบอกยังหไดเหลวอยู่เนาะแต่โดนเลยมาซาเฟินแต่งโตท่าหนท่าตาท่าแนงสับผิวขับแม่แล้วเนาะผมว่ายำนาวตุกคดเนาะเดี๋ยวห้องสีไป ถ่ายบรรยากาศอยู่งานดองด้วยทุกคนให้พี่น้องได้เห็นได้ชมเนาะว่างานดองดอยู่เล่าอยู่เล่าอะไรกันมันเป็น,น,นปแนเขตที่ว่านะเขตเขตนอกเติบนะจังหวะแหละเนาะไปเบิ้งท่างเขาไปเนี่ยก็ทางง่ายนะทุกคนทางขีง่งเออนะลืมเลยเนี่ยไปซื้ออยู่อันกะะ็ได้พอกับใครเนาะเนี่ยบริษัทเนี่ยติดทัวมาให้เราถึงลืม จะค้นสิไปจะค้นสิไปไปเอานี่สิฝากไว้สิฝากอันี่ไว้เนาะด้นอันเีอีนเบเอออีเวนเนอร์เนลูกเลย่ลูเนอร์พายอยู่ลู้กร่ว่าช่องคนแล้วเนี่ยไปเปลียวไปลิงวดีโอเซฟเสียดแยกันยี่สิบแล้ับาทให้เฝ้าลูกสองคนจะไปรลอดรอเขาเป็นนงรอู อันนี ừ, ้สิให an hey, ้เอาอันนี้เนาะเออสซลิงสิให้เอาอันนี่เจ้าฝาลูกเด้อพูดพูดให้เงินสองพันเฮตตาเงงิกเงงิกม่อยากพอใจเบิ่งเว่อเบิ่งใส่ตาใส่ตาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเหมือนเซตาให้สองพันม่อยากเอาเนาะอยากได้เท่าไหร่แต่ของพุงกันหนิมาคือบ่กเอาน嘛อีเว่นก็มาอันนี้สิให้สซลิงไปเอา อยู่คนเดียวสลิงอยู่ก็เสวินมันเปนอยู่คนเดียวแถวห้องค่ำแน่ยังมารับว่าบอดดอยเอาแอนนี่ปเนาะทุกคนมันอย่ามันเพิ่นหยาขนาดงานดองงานดองเสียงผอกเสียงเพลงเออมือมือหยาดเพิ่นอย่างน้อยก็นอนบอได้ไปไปไปเดี๋ยวเราไปหับใหญ่ก่อนเนาะโอ้นั่งแบบคนที่หนึ่งเนาะประมาณนี้เออแม่ลูกแม่ลูกผู้เพิ่น สิไปตูดเออนะห้องกินพอลื่อมซื้อกระสีลองเคลื่อนได้นอนทุกคนบอกว่าคำไว้บอกว่าไอ้ยายสลีกับแตงโตกับพอดีหาสมุงตัวนี้นะมือเหล่าเยอะเต้าไปไปสวยแล้วตอนนี้นอนทุกคนเนาะมือนี้มือนี้มีสองหน้ เพื่อนแน่ครับงานดองแน่เนาะที่เคยช่วแบ่งงานเป็นเพื่อนก่อนนอน่อยเงินเนาะยันก็เพื่อนอันนั้นนะทั้งเพื่อนแม่เฒ่าเออเป็นน้องน้องแม่ของเสรีเนาะเพื่อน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 ก็ล้างมือใหญ่เราเพื่อนลังน้อยๆอยู่กับครอบครัวเพื่อนนะคันไว้เดี๋ยวไปกันไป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  นี่เดินนี่เส้นทางหนาเฮือนคำใาไปเนาะอ้ประทันเคยเห็นนี่เนาะมาถ่ายเคมทา่าพี่เนางอันนี้แมนทางเขาไปดองเนาะทุกคนทางเขาไปดองกัสิประมาณนีน้แหละในกุ้มพี่น้องเฮ้ยเว,ว่าวมีคนนั่งลังนี่ หัวแดงย่อนเยอะเลยเนาะเขาไปเขาไปเขาไปเนาะเชียวหมดนีเหียน้ำกันตึกเต้นน่อยทิมบดได้เชียวไปน้ำกันเบิดครอบขัวเนะมีแต่พอไปได้มากเนาะดามสาวหนังทางหลังพอกับไข่หยับครอบัคนไปทุกคน อยากเลยพี่น้องเอ้ยมอนเอาเมียไใกล้แท้ๆไอ้ฮันไอ้ฮันเอ้ยเจ้าจึงได้ลุงมาลงเตะถึงใบหอดแล้วเนาะหายใส่ใบเห็นใบอ่าหอดโมบันของเงินเจ้าสาวเนาะ โอ้อ oh, ันนี้มีเต้นมาจสมมติ่าเขาเขางานพิษเนี่เขากินอิ่มทองอ้าวเรเห็นจะบาจะสาเขาางานพิษออนทุวคนฟุบมากน่าเบได้เนาะจะผ่าดพ่อจะผาพ่ออะไรแล้วอ่ะแม่จะสาแม่จะบ้าพ่อไง Này bỏ? Đi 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 này <laughs> à, <laughs> cái oh, mà hỏi bốn, uh, gần như này bảo cái này để không bỏ lỡ những video hấp dẫn mà gần này Bao là cassa danh gaza bài hoàng cay đao bài hoàng cay đao bài สาลวันเตียลงเฮ้ยรเดียลงสาละวันเตียลมเตียดับตาเียดให้มันดับามดินเดยแล้นยาละวันดูขึ้นดขึ้นสาลวันดูขึ้นดูขึ้นแล้วก็ขอสุด่อต่อ เบารอเนาะเบากันมากแล้วแล้วตอนนี้ก็แม่นตัดผ่ามาเลยนะทุกคนหลังจากที่ว่าเฮามาแต่งานดองเนาะและ้วก็เฮาก็สิไปเวียกงานต่อเนาะทุกคนด้านหลังลก็แม่เวียกงานเฮาเนาะที่เฮาสิได้ไปซองรถในเขาเนาะทุกคนเนาะเออเพราะว่ามีรถเฮามีรถชิบระอล้วก็เขาจ้างแกนะทุกคน จ่างแกแกรถรถตักเนาะไปไหวเซกองพผมเนาะทุกคนเนาะไปติดตามครับสม้มคลิปเดอ้อทุกคนเดอ้อมาต่อเลยเนาะไปเมื่อวานนี่กับมวลร้ายทุกคนเนาะจังไงก็ไปติดตามครับส้มพี่นเนาะชงรถคันนี้เนาะเพราะว่าเพราะว่ารถเฮาต่อเฮาไปซื้อจักมาใส่อยู่กรุงเทพมันเม่นรถคันนี้แน่นอนทุกคนรถสิบล้อคันนี้แหละ เอาไปซื้อเครื่องมาใส่ตอนเอาไปไทยบางหนึ่งนเนาะแล้วก็เพิ่อนคือซีเมนต์เขาบริษัทเนาะเขาอยากเขาอยากขายารถกันนีนะรถเรื่องๆนี่เขาก็เขาบ่ามีรถไปส่งเขาก็เลยจ้างรถเฮานะทุกคนเขาก็หับแกให้เนาะทุกคนเนาะว่าดินจีดินบ็อกนี่ก็มีกัน,กนเนะาะใครอยากได้ก็สั่งเนาะทุกคนเนาะนี่นี่น,นี่อันนี้บ่แม่นรถเฮาเด้อทั้งๆเลยเด้อรถเขาจ้างแก่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปติดตามครับชม บอกขาไว้น้วันเป็นยังไงนะทุกคนพี่ตั้งมาบเดือเลยทางไปกใกล้ๆเดิมเนาะยินใจกันว <c oughs> ิวงามมาเรียบร้ย ไปแล้วเนาะทุกคนเซ้ยกล้องไปแล้วจากสีจากกิโลเนาะไปกับสุโขทัยสมคนเนาะน้องได้ครับจากกิโลว่ะนะประมานลอยพยักหน้าลอยไฟกิโลไปแล้วเนาะตอนนี้เอากลางหอดบาดสนมหน้าบัตรสนมหน้าทุกคนคอยเดินสิอ อยู่ครับเพื่อนคาัจะน้อยแห้งคอยกานี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเลยเป็นคลิปการเดินทางเนาะวันนี้ได้ออกเดืนทางในเหมือนนี้ปกติแล้วบริรสุทธิ์ไปไใส์พี่นอยอาคอยแล้ววาบรรยากาศอยู่นี่ดิแห้งเนาะอันนี้แม่นบานเคี่ยงโค ทางจนไปเมืองเซกงแหงเซกงขาดวลาคือสิประมาณสองสัปโมงกูแหละจยางสีหอดน,นั่งรถไปกูว,าว่าประัก ในเป็นคอยสั้นนะทุกคนแบบคบาสขี่รถึ้นพูดรหน้านี่ยเยอะิช่ไหหยอก้าวนี่ยเซกอกเน้าทุกคนเนาะาวร้ายได้เซกอกป เอาเวทยดนามยึดทั้งผู้ได้บัตน,นี่เปืืองนี้ยังส่วนเปืืองนะฮะแม่นแปน้นเบิดแล้วทั้งผู้เขากับประยูเขาเห็ดเลยนี่นี่นี่รถท้าต้องคอยคืนนอททุกคนวันคอยมันวคอย เข้ามาใกล้ใกล้เลยเลยไบนโคภคกันนี่สั้นเกินนะจ่ิงๆเอาจนเอาอันนี้มาต่างว้วิวงามวันนี้เนาะทุกคน นางนี้ตอา้าเกียวเขาตอนนี้ไก่ซีฮอทคาแตงเนะไก่สีฮอดเพ่องทาแตงแข่งเซกอกเราเห็นใครื้อคู่ได้ผลอโอตัดผ่ามาหอด อาเซกันทาแต่งเนาะลืมว่าเซก,กองทาแต่งทุกคนนี่รถยังอยู่ท่างรถอยู่เนาะว่าท่านหอดเนาะว่าท่านได้เคืองสำนัดนี่ยัยงกีบใกล้เนาะมาแวะกินเข่าก่อนกล้องทับกล้องทับมันต้องเดินด้วยทองนะเดี๋ยวกิดสิ่เด็ไปเบิง้งอันเซก,กองเนาะเขาบรได้สูิไปบรนไดทุกคน แต่ล่ายังไปบัวทัวร์นะไปะนันย์ไปเที่ยวประเทศนันประเทศนี่โอ้ทำไว้นี่ล่าก็ยังไปบัวทัวนะตลาดนี้เลยขาดได้ทุกคนตลาดนี้นะมันมีเครื่องปลาคล้องดงกระลาได้อยู่ไหนอันนี้เขามากินเขาอยู่ที่หันเขาสั่งก๋อยกับตมเนาะ นบรรยากาศด,ดีเนาะตอนทานนี่นเนาะตลาดทาแต่อาหารเฮาเนาะก๋วยมาเด้อมาได้กินเขากันเนาะ เดี๋ยวกินเขาแล้วก็นสิเดี๋ยเดินทางต่อเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาขออนุญ,ญาตกินเขาก่อนตอนนี้หิวเขาแห้งเนาะน้องซรายแห้งครับเขาก็บริกรแต่เสาคนมีแต่ปลายยางเดียวมีแต่ลวอย่างเดียวยอยูยอย่นี่ครับเนาะเบื้องเบื้องนั่นคือคับคือซีเมนเขาปลูกยางพาราเพราะเนาะ นี่ข้าลงคอยมากแล้วเนาะังจากที่กินเขาแล้วทุกคนเย็นดีนอะทางนี้โอ้แบนเบิร์ดคลีนเบิรงคือสีดยานะ่เนาะไปไปไปเจอกันอทุกคนแล้วเซกองพนและเนาะทิ่ไทยภาาบรรยากาศเงีๆยเ้ไปให้ผีหรองเบิรงเนาะ เส้นทางไปเนาะก่อนเท่าสิเอารถไปลงมาเละทุกคนมีแต่ผู้เว้ยตอนนี้เขาขึ้นมาผู้เลยนี่แต่ก็ลงผู้ึ้นผู้ลงผู้อยู่ทางยากเนะเาะทำไปเบิ่งว่าเขาสิเอาลงอยู่ลานมั่นบอกเรือว่าบริษัทอียังเนะาะเพราะเขาแก่บริษัทเขานะบอกเวียดนะทุกคนทำทุกง,งานเนาะเขาจ้างแกยังก็ไปเฮ็ดอันนั้น จะพูดแต่พาเนาะยังบ่อดอีกหอยสันเป็นสันเนาะโอ้หอยสันเป็นสันทุกคน พูดหน่อยนี่อยู่พูดหน่อยนั่นวุ้ยี่ <c oughs> เดินทางมากกับสิบประมาณสมุป้ายแลยนะ้วเนาะสีขาวาซองแล้วตอนนี้ทุกคนยังพทัดหอนจุดไม้ใบท้าทาง,ทางยากนะทุกคนตอนนี้มาหอดแล้วนะบอนเฉียาลง นองวียัดเนาะนสื่อใหม่มาสันซะห้องมูลรถก่อนอทุกคนลานมันอยู่กลางผู่เนาะโออามาต่างเงี้นี่ครับมาหอดอดีช่องสมุ ้องสมุนปลาย<ม>เพื่อจะมาหอดตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเอาล่งทุกคน จะข้าวเสีเอาลงวิธีได้บุหูของเขาเนาะเขาสิเล่งเลยวะเนาะเพื่อชิาามาหอดพี่น้องเอ้ยจนเหนื่อยได้เนาะไปไลา่ทุกคนร้านมั่นคนเวยียดาทุกคน cắt ra cái là... ở đây đằng trước này. Rồi lót là... à. xong rồi cho nó cao lên. Ờ, nó đó, lấy lại, lên lấy, lấy, lấy cái, mấy cái miếng bìa trong đó có biết không? Làm Lấy cái lấy cái bậc thang vô nhà cái, cái bậc. á Cái miếng gỗ bậc ấy. Đó đó cái bậc ván dài đó đó.

เตปูเย็บเต่วปูหัวอะไรรถไม่ lang thân vịt. Oh, đẹp loại nó và lông đẩy vàng xinh ngàm.